ได้บรรลุก็ยังไม่เกิดญาณสมบัติ ใช่ไหมครับในธรรมที่เป็นธรรมบทของพระนิพพาน นั้นธรรมบทของพระนิพพานก็ต้องมาบรรลุญาณสมบัติเมื่อบรรลุญาณสมบัติได้กิเลสก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ก็ต้องกลับมาเรียนรู้แล้วก็ทราบชัดรู้ชัดถ้าท่านยังไม่ทราบชัดรู้ชัด ก็ยังไม่ สามารถที่จะ ได้ญาณสมบัติ ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาก็พยายามปั่นป่วนกับท่านแหละพอเข้าถึงระบบแล้ว อะไรเนี่ยเข้าสู่ญาณสมบัติแล้วญาณสมบัติเริ่มปรากฏแล้ว เขาก็มาถล่มท่าน เห็นไหมครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทีหลังก็อย่ากลัวเขาไม่ต้องกลัวนะตายให้มันตายนี่มันจะตายมันไม่ตายหรอก หลอกท่านไปวันๆ นะครับ ก็เหมือนท่านจันทิพย์กลัวจุกหน้าอกจุกหน้าอก เอาเข้าจริงพอ รู้ระบบของจริงก็หายหมดเลิกจุก นะครับ ก็ไม่ใช่ท่านเดียวก็เป็นหลายๆท่าน นะครับ ก็อย่าไปกลัวเพราะเขารู้จุดอ่อนผู้ที่รักความสวยความงามรักความสบายจะเป็นคนขี้กลัวโดยธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้น จึงชอบความสบายชอบอะไรเขาก็เอาความทุกข์ให้ ถ้าท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมทรงตรัส ในฌานในระบบของพระโมคคัลลานะ ที่ได้ตรัสกับพระองค์ นะเขาก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ นะทั้งสัญญาและเวทนากับจิตสังขาร เมื่อท่านไม่ได้อยู่ในระบบพระอริยะเขาก็จะควบคุมกายสังขารวจีสังขารเพราะเขาเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างทันที ท่านก็จะเป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์หรือสิ่งที่เรียกว่าสัตว์จึงถูกเขาควบคุมได้ แต่ถ้าท่านเดินมรรคในระบบพระอริยะก็ไม่สนใจแล้วเพราะฉะนั้นสัญญาและเวทนาจึงเป็นสิ่งที่เป็นอริยะทางจิตทันที ก็เท่ากับจิต ตั้งอยู่ ใช่ไหมจิตจะตั้งอยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินมรรคถูกต้องจิตก็ตั้งอยู่ถ้าท่านเดินมรรคผิดจิตไม่ตั้งอยู่เมื่อไม่ตั้งอยู่ก็เสร็จเขา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องเดินมรรคให้จิตตั้งอยู่เมื่อเขาตั้งอยู่วิตกต้องมาวิตกมาต้องมีฟุ้งเป็นปกติเลย เห็นไหมถ้าจิตท่านตั้งอยู่ท่านจะไม่กลัวเวทนาทั้งสุขก็ไม่แยแสทุกข์ก็ไม่แยแส และเขาก็จะไหลสู่อทุกขมสุขท่านก็ไม่แยแสไม่สนใจเขาอีก เขาก็จะเข้าเบกขาแต่นี่เพราะท่านไปสนใจ จิตจึงไม่ตั้งอยู่จิตจึงไม่ตั้งอยู่จึงไม่ปรากฏญาณ ที่เรียกว่าญาณสมบัติ ใช่ไหมพอปรากฏขึ้นมาแล้วนิดนึงท่านก็ไปหลงกลเขาหลงกลก็โดน นะครับไม่เป็นไร แต่เมื่อเราเสียท่าไปเดี๋ยวก็เอาใหม่ อาจจะเขาใหม่สู้เขาใหม่ ข้างล่างก็ได้น้องข้างล่างเลย
นี่นะครับ
วางนั่นเลย ต่อไปเป็นอะไรสองช่อง ก็เท่าที่ทำได้ก็เลยต้องมาเช็คของด้วย นะครับ เชิญต่อได้ครับท่านบุญนิดามีคำถามไหมว่าเข้าใจอะไรบ้างเมื่อกี้ที่อธิบาย
ก็รอบนี้คือกิเลสมารชาญฤาษีเขาก็มาในรูปแบบที่คาดไม่ถึงค่ะข้าพเจ้าก็ไม่คิดว่าเขาเป็นชาญฤาษี
คาดคะเนไม่ได้ทำพระองค์คาดคะเนไม่ได้กิเลสก็คาดคะเนก็ไม่ได้ ใช่ไหมท่านไปตั้งความหวังหรือไปตั้งใจว่าต้องมาในรูปแบบนี้เขาเปลี่ยนได้ปรับได้หมด ในสิ่งที่นะได้กำหนดไว้ให้นั่นแหละเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดถึงมีกรอบของพระองค์ อย่าประมาท ใช่ไหมอธิบายธรรมทำเข้าไปอย่าอยากอย่าตื่นเต้นอย่ากลัว ถ้าท่านประมาทเมื่อไรเสร็จ ก็คือท่านไม่ได้สำรวมอินทรีย์ถ้าประมาท นั่นก็คือสภาวะไม่สามารถดำรงจิตให้ ตั้งอยู่ได้ ใช่ไหมเพราะนั้นที่จะมาสำรวมอินทรีย์ก็ไม่ได้ นะครับเมื่อท่านสำรวมอินทรีย์ไม่ได้ก็คือความประมาทนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นจะทำจิตให้มีอารมณ์เดียวก็มีไม่ได้ เห็นไหม ก็ประมาทตื่นเต้นอยากกลัวพวกมันไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรแก้ไขใหม่เมื่อรู้ทางเขาแล้ว นะก็ปรับใหม่ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ไปแก้ไขใหม่นะพอเข้าสู่ธรรมอย่างถูกต้อง เดี๋ยวเขาก็ไม่มีทางที่จะมาล่อหลอกท่านได้ต่อไป จะได้พบกับญาณสมบัติที่บริบูรณ์ได้ ในการต่อไป นะครับ ก็เข้าสู่ลมอาสาสัพปัสสะให้ได้นะครับ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ มาถล่มท่านได้ พอเข้าใจแล้วนะ
พอเข้าใจแล้ว
มีคำถามไหมครับ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ป่าที่ในห้องก็มีพวกอยู่ครับ ในช่องเนี่ย38